สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ วันนี้ผมอาจารย์บอลคลิกพลิกชีวิตนะครับ กับพี่พิญโยรู้ธรรมมาบุกสำนักอาจารย์ปักษามนเทวะครับ
โอเค ตอนนี้ตกลงใครเป็นแขกรับเชิญครับ
วันนี้เรา
วันนี้เรามาที่สำนักของอาจารย์นะครับ
มานี่ที่สำนักของอาจารย์
แต่ว่าอาจารย์ก็เป็นแขกรับเชิญของเรา
ใช่ครับ
แต่เรามาเป็นแขกของสำนักอีกทีหนึ่ง
<laughs> เอ๊ะชักงง
ไม่งงนะไม่งงไม่งงนะครับ
ผมเริ่มงงเลยนะ
อันนี้นัดหมายกันแล้วครับนัดหมายกันแล้วว่าเดี๋ยวอาจารย์จะ ต้องกดกระดิ่งมาฮะ
เดี๋ยวเราเข้าไปเคาะประตูบ้านเลยดีกว่า
โอเคครับมา
เดินตามมาทางนี้เลยครับ
ครับครับครับ
โอ้ยนี่พี่โย
โอ้โห
เดี๋ยวเราไปเคาะเรียกเจ้าของบ้านก่อนดีกว่า
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์เบิร์ตครับเชิญครับเชิญครับอาจารย์ครับ
นี่ครับ มาอยู่กับเจ้าของสำนักแล้วครับอาจารย์ปักษามนเทวะนะครับ เรียกอาจารย์เบิร์ต เป็นไงมั่งพี่เดี๋ยวต้องถามพี่โยก่อนวันนี้มาบุกสำนักของอาจารย์จอมขมังเวท
ครับครับ อันนี้ อันนี้เราอยู่สายไสยศาสตร์นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณอาใช้วิจารณญาณในการชมในการฟัง
ก็โปรดใช้ความเชื่อส่วนบุคคล ครับผม
ในการคอมเมนต์นะครับ
ครับนี้เนี่ยก็อยากจะให้อาจารย์ช่วยแนะนำ นะครับไม่ว่าจะเป็นแม่พรายแปดหัวหรือ ผีที่อาจารย์ดูแลอยู่ประจำสำนักต่างๆ
ครับ ครับ
ครับ
ว่าเป็นยังไง
แนะนำด้าน ด้านไหนครับช่วยคนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ถ้าเป็น
ที่มาที่ไปประวัติก่อนดีกว่า
ประวัติของสำนักเนาะ
ใช่ครับ
สำนักนี้เราตั้งมา ได้20กว่าปี20ที่จำความได้คือ21ปี
ครับ
อ่า
ครับสืบทอดมาจากพ่อต่อมาจากพ่อพ่อต่อมาจากปู่
ครับ
อย่างเงี้ยครับก็ทางบ้านเราก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์อย่างเดียว
ครับ
อย่างตรงนี้ก็เป็น หิ้งบูชาของพวกพาย
ครับผม
ในฝั่งเขมร
ครับ
ครับฝั่งเขมรพนมกุเลนเกี่ยวกับแม่พายแปดหัว
ครับ
แม่พายแปดหัวเนี่ยก็เป็นเหมือนพญาเหมือนนางพญาคือเป็นใหญ่สุด
ครับ
นอกนั้นก็เป็นบริวารของแม่เขา
ครับ
ครับเป็นพายหัวผีพาย พายต้นไทรพายตอไม้แล้วก็เป็นพวกพายต่างๆครับผมอันนี้จะเป็นองค์ครูของสำนัก
ครับ
พวกพายก็จะเป็นด้านเกี่ยวกับ เวลาใครมาเดือดร้อนเรื่องผัวเมีย เลิกลากันไปเงี้ยก็จะมาให้ช่วย
ครับ
ใครที่ดวงตกอะไรมาก็จะมาให้แม่พายช่วย
ครับ
ครับ
ทวงหนี้อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมฮะ
ทวงหนี้ทวงสินแบบนี้ครับทวงหนี้ครับ
อ๋อ
มันก็จะมีวิชาทวงหนี้ทวงอะไร
อืม
ขายที่ขายที่ดินอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็สำหรับ คนที่ไม่ได้ดูไลฟ์สดของเราเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าแม่พรายแปดหัวตำนานเขามายังไงอะไรยังไงวันนี้ให้อาจารย์เบิร์ตเท้าความอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่า
แม่พายเป็นหัวเราก็เป็นหนึ่งในภาคอวตารของเจ้าแม่กาลี
ครับ
ครับเหมือนที่เคยคุยไปแล้ว
พระแม่กาลีนี่ก็คือเป็นร่างอวตารของมหาเทพก็คือ
มหาเทวี
พระแม่มหาเทวีก็คือแม่อุมา
ครับผมแม่อุมาเท
พระแม่อุมานั่นเองใช่ครับ
ใช่ไหมฮะที่ อวตารออกมาเป็นภาพพระแม่กาลีหรือปางดุร้ายที่เราเห็นก็องค์สีดำๆแลบลิ้นยาวๆแดงๆเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
แม่พายก็เป็นเหมือนบริวารของแม่ครับเป็นบริวารเป็นทหารเอกอย่างนี้ดีกว่าเป็นทหารเอกของ
ส่วน ครับครับ
พระแม่กาลี
ครับ
ครับก็เป็นรูปร่างของพลายของอสุรกาย
ครับ
อย่างเงี้ยครับก็มา เป็นองค์ครูสำนัก
ครับ
ครับผมอันนี้ย่อๆ
ก็คือ แบ่งอวตารออกมาเนี่ยก็คือเป็นปางอสูรที่ดุร้ายเพื่อมาปราบอสูรควายอีกทีนึง
ใช่ครับเพื่อมาปราบ
ช่วยปราบอสูรบริวารของอสูรด้วย
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้นะฮะ
เอาผีมาปราบผี
นี่
ประมาณนี้ครับผม
พูดกันภาษาง่ายๆจะได้เข้าใจนะ
ครับ ครับผม
แล้วเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับก็จะมีไม่ว่าจะเป็นพลาย8หัวที่เป็นองค์ครูอยู่ตรงด้านหน้าผมตรงนี้เนาะ
ครับผม
อ่า
แล้วตรงฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นพลาย11หัวแล้วก็มีอะไรอย่างเงี้ย
นางเปรตนางพิมพ์
เป็นนางพิมพ์
เปรตนางพิมพ์ก็เมียขุนแผน
ครับ
อืม
ผีนางลำ
อืม
แล้วก็พายตอไม้พายต้นไทรพาย
ครับ
โอ้
หัวผี
โอ้ครับ
พายกระดูกขาวข้างบนเนี่ย อสุรกายจังโกซอเป็นพายกระดูกขาว
ครับ
พายงั่งพายงั่งก็เป็นผู้ชาย
ครับครับ
เปลือย
ครับ
แล้วก็ผีหม้อของมอญชาวมอญ่
นี พาผมไปดูผีหม้อก่อน
ผีหม้อ
เป็นยังไงเป็นยังไง
เรียกผีหม้อ ผีหม้อมอญหอพระขาวเนี่ยผีหม้อ
อ๋อที่ของผ้าขาวอยู่เนี่ยครับ
ที่หอพระขาวนี่คือผีหม้อมอญ
ผีหม้อมอนนะ
ของชาวมอญ
ครับ
ก็คือไงนะจับผีใส่หม้อไว้
ไม่ใช่ครับความเชื่อของคนมอญคือจะบูชาผีงูผีเต่า
อืม
ผีงูผีเต่าผีแหวนหัวผีแหวนพลอยหัวทอง
อืม ครับ
แหวนทองหัวพลอยแดง
ครับ
อืม
ครับก็จะเป็นผีอยู่ในหม้อเป็นผีคล้ายๆถ้าเป็นเหนือผีกะ
อ่า
แต่ถ้าเป็นของมอญก็เป็นเขาเรียกผีหม้อ
ครับครับ
ผีหม้อผีมอญ
อืม
ถ้าทางผีกะเราก็มีเหมือนกันผีกะเราก็เป็นของทางเหนือก็มีใช่เป็นหม้อๆเงี้ยอยู่บนหิ้งเนี้ยเป็นหม้ออยู่
ครับ
อ่า
ในหม้อครับผม
อ่า นี่คือเสียงของแม่พาย
เสียนของแม่พายแปดหัวครับนี่เสียนแม่พายแปดหัว
อันนี้เห็นชัดอันนี้ให้ดูเห็นกันชัดๆนะครับ
ใช่ครับนี่เสียนแม่พายแปดหัว
อืม
ครับผม
แล้วตรงด้านล่างนี้อาจารย์นี่คือผีอะไรนะ
นี่คือผีหม้อนึ่งครับผีหม้
ผีหม้อนึ่งช่วยเรื่อง
อนึ่ง ผีหม้อนึ่งนี่ก็ช่วยด้านผีหม้อนึ่งนี่ช่วยด้านแบบว่าเวลาเราจะเสี่ยงทายแบบดูดวงคนว่าคนนี้จะดีดวงดีดวงร้ายอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
จะใช้ผีหม้อนึ่งเนี่ยมาเสี่ยงทาย
อืม
โดยใช้ข้าวสารใช้อะไร แล้วให้ผีหม้อนึ่งเนี่ยคือเขาจี้เขียนเป็นข้อความ
อ๋อ
ใส่ในข้าวสารใช่ แล้วก็จะมีครูบางบทครูนางฟ้าครูเทวดาต่างๆก็อยู่ในนี้หมดเลย
ครับตรงนั้นครูไปกำช้างป่ะ
ครูประกำช้างก็จะเป็นเชือกประกำช้างเนี่ยครูประกำช้าง
อ่า ครับ
ของทางเขมรโบราณเนี่ยครูประกำช้างแล้วก็
ครับ
ครับ
แล้วก็จะมีครูบางบทครูบางบทก็ที่มีข้าวตอกอยู่ในถ้วยเนี่ยครูบางบท
ครับ
บางบทพนมบุเรนก็เป็นครูเทวดาอารักษ์ลุกขเทวดา
อันนี้โทษครับอันนี้เหมือนประติมากรรมอันนี้อะไรครับ
เลขแปดเนี่ยครับ
อ่า
เลขแปดแล้วก็บูชาแปดหัว
อ๋อ
ครับบูชาแปดหัว
บูชาท่าน
ใช่ครับบูชาแปดหัว
ครับ
ที่วันก่อนผมมามีโอกาสมาที่บ้านอาจารย์เบิร์ดรอบแล้วหลังอาจารย์เบิร์ดว่าที่เห็นเนี่ยหัวเดียวเนี่ยถือว่าเป็นบริวารที่ต่ำเล็กสุดยศเล็กสุด
เล็กที่สุด เล็กที่สุด
ในบริวารของแม่พายเนาะ
ไอ้นี่เล็กกระบาลขโมด
บางขโมด
กระบาลขโมดคือพายหัวผี
อ่า
กระบาลขโมดกระบาลขมอด
ครับ
ครับกระบาลขมอด
ส่วนครูบางบทถ้าบางบทเนี่ยก็เหมือนกับเป็นประมาณกับเมืองลับแลอะไรอย่างนี้เนาะชาวบ้านก็จะเรียกบางบทหรือเปล่า
บางบทก็จะเป็นครูอันนี้ครับที่มีข้าวตอกอยู่ในถ้วยเนี่ยในโหลเนี่ยครูบางบทเนี่ยคือเป็นครูที่อยู่ในอารักษ์ในเป็นอารักษ์ในต้นไม้
อ่า อืม ครับ
สมมติว่าบ้านเราเนี่ยแถวเนี้ยมีต้นไม้ต้นโพต้นไทรหรือครูอารักษ์เนี่ยจะมีบางบทอยู่ในต้นไม้
อ่า อืม
การตั้งค่ายขึ้นมาบูชาบางบทเนี่ยหมายถึงว่าให้อารักษ์พวกนี้มาดูแลเรา
อ๋อ
จะมาโดยอัตโนมัติ
ครับครับ
ไม่ต้องมีเป็นครูอารักษ์ครูบางบทครูเทวดา
ครับ
เขมรเรียกบางบอสเทวดา
บางบล็อกเทวดา
บางบอสเทวดา
แล้วที่เห็น เป็นแท่งๆที่อยู่สวยงามเนี่ยอันนี้คือเครื่องบายสีเขาเปล่าเนี่ย
พวกนี้คือเครื่องใบสีที่เกี่ยวกับด้านพาย
ครับ
ด้านพาย
ไม่ เหมือนบายสีปกติที่เราเห็น
ใบสีไทย
ทำพิธี
คือเป็นที่เป็นเครื่องบูชา
อืม
อ่า
แต่ถ้าของเขมรใบสีคือที่สถิต
อืม
<coughs> จะความเชื่อจะต่างกัน
ครับครับ
อย่างคนไทยเราใบสีมีไว้แค่บูชา
ครับ
ครับ
ถ้าทางเขมรเนี่ยใบสีมีไว้สถิต
อ๋อ
เป็นเหมือนชั้นของชั้นเทวดาชั้นผีชั้นภูมิ
อ่าอ่า
ของต่างๆก็จะเป็นลักษณะเป็นชั้นเป็นตะกร้าขึ้นไป
ครับ
เป็นบางบทเทวดา
ครับ ทีนี้อย่างหนึ่งถ้าผมขออนุญาตถามแทนท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับผม
อ่า
สำหรับคนที่แบบเฮ้ยเรามาทำคุณไสยมนต์ดำสายผีเนี่ย
ครับ
มันมี feedback อะไรติดตัวกลับไปหรือเปล่าจะมีอะไรผีทำร้ายร่างกายไหมอันเนี้ยอยากให้อาจารย์เบิร์ตลองแนะนำ
การ
ไขความสงสัยตรงนี้
ทำไสยศาสตร์ใดๆก็แล้วแต่
อ่า
ถ้าเราไม่ทำในสิ่งที่เป็นอกุศล
ครับ
อืม
เวรกรรมนั้นย่อมไม่เข้าตัว
อ่า
ถ้าสิ่งใดที่เราทำเพราะว่าสมมติว่าเราแค่ต้องการผัวเมียเราคืนมา
ครับ
อ่า
ผัวเมียที่ถูกต้องของเรา
อ่า
เท่ากับว่าเราก็มีติดแค่กรรม คือการไปเบียดเบียนมือที่สามอะไรแค่นั้นเองแต่ว่าถามว่าจะมีบาปติดตัวมีอะไร ตอบกลับมาที่ตัวเราไหม
อ่า
ผลข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเพราะว่าเราทำสิ่งถูกต้อง
ครับ
อืม
แต่ถ้าเราไปเอาลูกเอาเมียชาวบ้านเขานี่เราผิด
อ่า
อ่า
นี่เรามีผลแน่ในอนาคต
หรือประทุษร้าย
ประทุษร้ายเขาโดยที่
ศัตรูเราคู่แข่งเราบอกอยากให้เขาเจ็บอยากให้เขาตาย
ครับ
เพ
นี่คือ
อ่า
น่าจะ
ราะความเชื่อทางไสยศาสตร์เนี่ยคือถ้าศัตรูเนี่ยคิดจะทำร้ายเรา
อ่า
อืม
เราป้องกันตัวได้
อ่า
ครับ
จะด้วยการทำร้ายเขากลับไปหรือการป้องกันได้อันนี้คือไม่ผิด
อ๋อ
อื ม
นี่ความเชื่อในแง่ไสยศาสตร์ถ้าเกิดเราเขาอยู่ดีๆเราไปทำให้เขาล่มจม
อืม
อันนี้คือเราผิด
อ่าครับครับ
อ่า
ครับอันนี้มันจะมีเงื่อนไข
ครับ
อ่า
จะมีเงื่อนไขเขาบอกว่าน้ำตาไม่ตกเนี่ยก็คือทำไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า
ใช่ครับ
นี่มีผมเห็นมี อาวุธอะไรพวกนี้คืออะไรครับ
คือคนสมัยโบราณเนี่ยนะครับ
จำ
อาวุธเนี่ยคือ อาวุธต่างๆเนี่ย คือของคู่กาย
อ่าครับ
ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือนักรบขุนนางสมัยก่อนเนี่ยหรือแม้แต่กษัตริย์เนี่ยจะมีอาวุธในคู่กายตลอด
ครับ
ครับ
อาวุธเนี่ยเปรียบเสมือนสิ่งมีชีวิตเปรียบเสมือนครูบาอาจารย์เปรียบเสมือนสิ่งปกป้องคุ้มครอง
ครับ
ครูบาคนสมัยก่อนจะบูชาอาวุธเนี่ยเป็นเหมือนกับ เหมือนที่ชาวญี่ปุ่นเนี่ยนับถือดาบซามูไร
ซามูไร
อ่า
เป็นบูชิโดเป็นลัทธิบูชิโดอันนี้คือทางของเราก็จะเป็นแบบ
ครับ
เป็นอาวุธต่างๆอันนี้คือ
ครับ
เป็นเครื่องสูงหมดเลยพวกนี้จะเป็นทวนหลวง
อืม
จะเป็นสามง่ามหลวงตีหลวงใช่จะเป็นอย่างนี้หมดเลยครับแล้วธนู
ครับครับ
ธนูมีหน้าไม้
มีหน้าไม้มีดาบพวกนี้คือจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นอาวุธของคนโบราณ
ถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเหมือนเวลาเอาง่ายๆเหมือนเทวรูปเนาะไม่ว่าจะเป็นเทวรูปอะไรพระพิฆเนศก็ดีพระศิวะก็ดีเทพที่เขาจะถืออาวุธเยอะแยะ
เทพองค์เทพทั้งหลาย จะมีอาวุธ
ใช่ครับ
ก็นี่ก็เปรียบเสมือนกับอาวุธคู่กายโดยทั่วไปว่าแม่พลายต้องแบบต้องมีอาวุธนะต้องไปจัดการ
ใช่เปรียบ ใช่ถ้าอาวุธของเรา
อสูรต่างๆนะ
อาวุธเหล่าเทพเรียกว่าเทพสัตตา
อืม
แต่นี่คือสัตตาของคือเราพูดผีวิญญาณเราวิญญาณชั้นสูง
ครับ
ถ้าเป็นวิญญาณชั้นต่ำเนี่ยจะไม่มีอาวุธจะไม่มีเครื่องทรง
อืม
แต่สำนักเราเนี่ยคือวิญญาณหรือพลายเนี่ยเป็นของสูง
ครับ
จึงมีเครื่องตั้งเครื่องบูชา มีเครื่องอาวุธ
ครับ
มีเครื่องสักการะ
ครับ
อันนี้คือเป็นพลายชั้นสูงเป็นผีชั้นสูง
ครับ
ฉะนั้นไม่ต้องกลัวเข้าตัวหากใครทำพิธีกรรม
อืมครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
นี่เฉพาะหน้าสำนักนะ
นี่นะสำนักนี้ไม่ได้เข้าบ้านเลยต้องบอกก่อนนี่อาจารย์ที่ผมเห็นด้านข้างเนี่ยมีเรืออยู่อีกหนึ่งลำ
อ่า
ครับผม
โอ้นั่นเรืออะไร
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวไปดู
อ่า
ครับ
ตรงนี้เรือนี่ที่มาที่ไป
อันนี้เรืออันนี้เป็นเรือตะเคียน
ครับ
ว้าว
เรือที่คนสมัยก่อนเขาใช้วิธีการขุดตรงกลาง
อ่าอ่า
ไม่ได้
ต้นตะเคียนทั้งต้นเนี่ย
ทั้งต้นเลยครับ
แล้วก็มาขุดให้เป็นเรือ
เรียกเรือขูดเรือขุดเนาะเรือขุดตรงกลางไม่ใช่เรือที่เอาไม้มาต่อกัน
เออ เออ
เป็นเรือขุดตรงกลางแล้วก็เป็นไม้ตะเคียนด้วย
ครับ
อายุนับพันปี